สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับตามสัญญานะครับ นำนะครับ ดินอาถรรพ์นะครับเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับที่ผสมเป็นมวลสารนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับในสมเด็จวัดระฆังนะครับสร้างตามวาระโดยเฉพาะวาระนี้ครับซึ่งอยู่ในยุคกลางเนี่ยนะครับ มีมวลสารกลุ่มดินเจ็ดโป่งนะครับมองด้วยตาเปล่านี่ก็นะครับเห็นธรรมดานะครับทั่วไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิจารณารวมทั้งนะครับกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับผ่านกล้องแล้วก็พิจารณาผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับเพื่อวิเคราะห์เจาะลึกนะครับถึงลักษณะของทางกายภาพ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงครับของกลุ่มปูนเปลือกหอย การผสมผสานระหว่างมวลสารนะครับ ที่มี คุณในตัวนะครับมีอาถรรพ์นะครับสมเด็จปู่ท่านได้นะครับอัญเชิญนะครับดวงจิตเจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ทำหน้าที่รักษาดูแลนะครับดินโป่งนั้นนะครับมาร่วมนะครับสร้างกุศลร่วมกันเพื่อบำรุงพุทธศาสนา นะครับให้คงอยู่สืบไปนะครับวันนี้ก็นำมาชมให้ชมกันครับเป็นองค์แรกนะครับ อองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับจะเห็นว่าองค์นี้เนี่ยยังมีลักษณะของพุทธศิลป์ที่อยู่ในยุคต้นอยู่ด้วยนะครับลักษณะองค์พระนะครับอวบล่ำนะครับ เส้นซุ้มครับ นะครับอวบล่ำนะครับปานกลางนะครับซึ่งเป็นศิลปะซึ่งนะครับถ่ายทอดมาจากยุคต้นนะครับเข้ามาสู่ยุคกลาง วันนี้ก็มีการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมนะครับการผสมผสานนะครับของมวลสารเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นเพิ่มปูนเข้ามานะครับทำให้ดูลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับมีความคมชัดแล้วก็นะครับคงทน นะครับก็จะเดี๋ยวในในคลิปถัดไปเราจะให้ชมกันทั้งในยุคแบบแม่พิมพ์ชาวบ้านและยุคต้นนะครับวันนี้ชมดินเจ็ดโป่งกันก่อน นะครับลักษณะนะครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์หินนะครับตัดขอบข้างนะครับ ด้านข้างครับ จะสังเกตเห็นนะครับมีการเซตตัวครับบิดงอเล็กน้อยครับเกิดจากการ หดตัวนะครับเซตตัวของนะครับเมื่อนะครับของเหลวได้ระเหิดระเหยออกไปนะครับ ด้านข้างครับทั้งสองด้านครับเหมือนกันนะครับด้านหลังครับเหี่ยวย่นหนังช้างนะครับสวยงาม มีฟิล์มบางๆนะครับเคลือบนะครับไว้นะครับเหมือน ฟิล์มบางๆนะครับเป็นเงาวาวนะครับของผลึกแคนไซต์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับพิจารณานะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาพิจารณากันเลยครับนะครับก็นะครับองค์แรกเลยนะครับ เริ่มจากจุดไฮไลท์ครับส่วนสูงสุดนะครับบริเวณพระเกศนะครับซึ่งจะเป็น ช่วงรอยตัดระหว่างเส้นซุ้มนะครับก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราใช้พิจารณานะครับ วิเคราะห์นะครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน นะครับขอปรับกล้องนิดนึงครับ อืม อ๋อโอเคเลยนะครับได้แล้ว อ่านี่ครับวันนี้บริเวณเอาส่วนสูงก่อนนะครับบริเวณนะครับเส้นซุ้มนะครับรอยต่อ นะครับลักษณะเนี่ยนะครับเนื้อสวยงามมากทีเดียวนะครับการผสมผสานนะครับระหว่างนะครับผลึกแคนไซต์นะครับแล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็นะครับกายอาหารถือว่าค่อนข้างจะลงตัวทีเดียวตรงนี้ นะครับลักษณะการตกผลึกสวยงามมากนะครับพระองค์นี้ไม่ผ่านการลงรักนะครับจะเห็นว่าลักษณะเนื้อนะครับมีการลักษณะคล้ายๆอมน้ำมันนิดๆนะครับ บริเวณขอบข้างเส้นซุ้มนะครับ นะครับมวลสารครับกลุ่มดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับกระจายอยู่ทั้งองค์เลยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นเนื้อก้นครกก็ได้นะครับองค์นี้ครับสวยมากครับคาบประหลอดครับบริเวณนะครับขอบตัดด้านข้างนะครับพร้อมกับผลึกแคนไซต์ครับงดงามทั้งองค์เลย นะครับมีความฉ่ำ นะครับมีความสวยซึ้งลักษณะนะครับมวลสารไม่ว่าจะกลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับแล้วก็มวลสารที่มี ทั้งพวกกลุ่มแร่ธรรมชาตินะครับแล้วก็กลุ่มดินเจ็ดโป่งนะครับผสมอยู่ค่อนข้างจะ ถือว่าองค์นี้ถือว่าลักษณะเป็นก้นครกเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับพระเกศครับผิวสะบัดสวยงามนะครับ นี่ครับผิวสะบัดสวยงามก็เกิดจากการหดยุบย่น นะครับบริเวณพักครับ นะครับบริเวณพักนี่ครับสวยงามมากฉ่ำลึกนะครับหนึกแก่งครับใสเหมือนผลึกแก้วเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตสำหรับนะครับพระที่นะครับมีอายุตั้งแต่ร้อยกว่าปีขึ้นไปนะครับก็ สวยงามมากครับตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยครับบริเวณซอกแขนครับนะก็ยังมีเห็นลักษณะของความ นวลความฉ่ำให้เห็นนะครับลักษณะเหมือนฟองเต้าหู้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็มีความสวยงามลงตัวทีเดียวนะครับอันนี้เป็นบริเวณ อ่า อันนี้เป็นบริเวณนะครับช่วงนะครับพระอุทรนะครับแล้วก็บริเวณพระหัตถ์นะครับ ครับไล่ลงมาครับบริเวณปลายฐานนะครับเรามาดูครับบริเวณ พระชานุนะครับบริเวณหัวเข่านะครับ ไล่ลงมาครับบริเวณปลายฐานชั้นล่างนะครับคมขวานชั้นฐานสิงห์นะครับก็ยังเห็นนะครับมีลักษณะความผิวนะครับของบริเวณเส้นปลายฐานของคมขวานฐานสิงห์นะครับยังมีความคมชัดอยู่นะครับ สวยงามมากครับเนื้อค่อนข้างจะออกไปทางหนึกปนแก่งนะครับหนึกนุ่มปนแก่งครับมีความฉ่ำใสสวยซึ้ง นะครับเนื้อนวลเน่านะครับบริเวณข้างๆครับเกิดจากพวกกลุ่มที่เป็น กระยาหารนะครับแล้วก็พวกคราบนะครับตัวสารนะครับผงเกสร นะครับสวยมากครับการตกผลึกถือว่างดงามมากทีเดียวตรงนี้ครับคราบฟองเต้าหู้ครับสวยงามทีเดียวขาวนวลครับบริเวณพื้นต่ำด้านล่างนะครับ เรามาดูฐานชั้นล่างกันบ้างครับนะครับฐานชั้นล่างครับนะครับ ตัดลักษณะนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับไล่ลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยครับมี ความสวยงามแล้วก็มวลสารนี่ถือว่าจัดจ้านมากนะครับดูง่ายเลยนะครับองค์นี้ ก็ตามสูตรการ พิจารณานะครับตามสูตรการสร้างนะครับมวลสารถือว่าครบถ้วนกระบวนความ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวว่าชมด้านหลังกันนิดนึงครับ นะครับบริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับ ผิวเปิดนะครับก็จะเห็นลักษณะของการกระจายนะครับของ นะครับกลุ่มมวลสารนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่โลหะธาตุนะครับสีดำเป็นมันวาวนะครับ ทองก็มีครับนี่ครับตรงนี้มีทองอยู่ด้วย นะครับเป็นลักษณะแร่ นะครับแร่ทรายทอง นะครับนะครับบริเวณนี้นะครับ นะครับบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้นะครับสองเม็ดนะครับก็คือบนองค์ถือว่ามวลสารเนี่ยเป็นมวลสารกลุ่มที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็นะครับพิจารณาได้ง่ายทีเดียวนะครับนี่ครับบริเวณขอบตัดด้านข้างครับมีร่องรอยปูไตครับรอยปริแยกเล็กๆนะครับบางๆนะครับสวยงามมากนะครับเป็นภาพที่มีความสวยงามมากครับเดี๋ยวเราลองมานะครับพิจารณากันเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาหยอดน้ำยาดูดีกว่านะครับลองเทสน้ำยานะครับที่เขาใช้กันนะปกติเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้ นะเขาใช้เครื่องอ่า เอ่อใช้ใช้เครื่องสแกนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ แต่เราก็ถือว่าเป็น ขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งนะครับของการพิจารณานะครับเอาก็นะครับชมกัน พอนะครับได้ ได้เห็นได้ทราบกันว่าองค์นี้มีนะครับส่วนผสมของปูนเปลือกปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองชมกันดูครับ อ๋อนี่ครับมาแล้วนะครับหยอดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยองค์นี้เพราะว่านะครับผิวเนี่ยก็ถือว่า ไม่มีคราบน้ำมันคราบพวกคราบลักนะครับเข้าไปให้ให้เห็นนะครับ ก็องค์นี้ก็จัดอยู่ไปประเภทยุคกลางนะครับยุคกลางตอนต้นๆทีเดียวฟองค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับสวยงามทีเดียวครับนะครับไปดูเต็มจอเลยนะครับ อ่าสี่สิบสามนิ้วนี่ครับเกือบเต็มเลยนะครับครับงดงามมากนะครับสวยงาม ถือว่าลงตัวนะครับขอบคุณมากครับนะครับท่านใดสนใจก็นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่นะครับสนใจจะเช่าบูชาก็นะครับมีรายละเอียดแนบอยู่ที่ช่องคำอธิบายนะครับทั้งใน Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok นะครับ แล้วก็ช่องทาง Message นะครับ ไลน์ นะครับมีครบเลยนะครับพร้อมกับนะครับเว็บไซต์ของ แดงเดี่ยวนะครับซึ่งทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะครับด้วยความยินดีนะครับแล้วก็นะครับ ยินดีรับนะครับคำติชมนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชม นะครับภาพเต็มกันอีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนจะนะครับ จบรายการนะครับขององค์นี้นะครับ อ่านี่ครับ พระสวยมากนะครับพระสวยมากนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านครับนะครับที่นะครับติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะครับสวัสดีครับ